ลองนึกภาพตามนะครับ เราจะทำยังไงดี ถ้าต้องสอนเรื่องใหม่ที่ซับซ้อนมากๆ ให้กับคนกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งจะผ่านช่วงเวลาสุดโหดอย่างการสอบกลางภาคมา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าผู้สอนคนหนึ่งเขาเปลี่ยนสัปดาห์ที่ แปด ที่น่าจะเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ให้กลายเป็นคลาสเรียนที่น่าจดจำได้ยังไง คำถามนี้ล่ะครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้เลย จะสอนเรื่องใหม่ได้ยังไง ในเมื่อทุกคนต่างเหนื่อยล้ากันหมดแล้ว มันเป็นความท้าทายที่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยเจอ ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนนะครับ แต่ในที่ทำงานก็เหมือนกัน เราจะมาค่อยๆ แกะรอยความสำเร็จนี้กัน ผ่าน ห้า ขั้นตอนสำคัญ ที่ผู้สอนใช้เปลี่ยนความเพลียให้กลายเป็นความตื่นเต้นในการเรียนรู้เรื่องใหม่ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกสุดเลย เรามาทำความเข้าใจสถานการณ์กันก่อน ว่าทำไมสัปดาห์ที่ แปด มันถึงเป็นอะไรที่ท้าทายขนาดนี้ คือสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ ผู้เรียนเนี่ยเพิ่งจะผ่านพ้นการสอบกลางภาคจากโปรแกรม ZBrush มาแบบสดๆ ร้อนๆ เลย แล้วจู่ๆ ก็ต้องมาเริ่มต้นเรียนรู้โปรแกรมใหม่อย่าง Blender จากศูนย์ คือแค่คิดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ เอาละครับ แล้วผู้สอนรับมือกับบรรยากาศแบบนี้ยังไง มาดูกันที่กลยุทธ์แรกเลยครับ คือการจัดการกับความกังวลของผู้เรียนซึ่งซึ่งหน้าเลย โอ้โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวมันทรงพลังมากเลยนะครับ อาจารย์จะสอนแบบเหมือนเราไม่เคยจับ Blender มาก่อนเลยนะ คำพูดนี้มันเหมือนกับว่าผู้สอนได้กดปุ่มรีเซ็ตความกังวลทั้งหมดของผู้เรียนเลย มันสร้างพื้นที่ปลอดภัยขึ้นมาทันทีทำให้ทุกคนรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะ เราจะเริ่มจากศูนย์ไปพร้อม ๆ กัน แล้วพอทุกคนสบายใจแล้วใช่ไหมครับ ผู้สอนก็กางแผนที่ให้ดูเลยว่า ครึ่งเทอมหลังเนี่ยเราจะเดินทางไปไหนกันต่อ จะเจออะไรบ้างในแต่ละสัปดาห์ พอเห็นภาพรวมแบบนี้ความรู้สึกหลงทางมันก็หายไปเลยครับ มันมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นมาทันที ที่ฉลาดมาก ๆ เลยก็คือ ผู้สอนไม่ได้รีบกระโดดเข้าเนื้อหาทันทีนะครับ แต่ใช้เวลาช่วงแรกไปกับการเตรียมความพร้อมด้านเทคนิคอย่างละเอียดเลย เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าใครจะใช้คอมพิวเตอร์แบบไหนหรือเมาส์แบบไหน จะไม่มีใครต้องมานั่งติดปัญหาทางเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ให้หงุดหงิดใจระหว่างเรียน เอาละครับ พอเครื่องมือพร้อม ทุกคนพร้อม ทีนี้ก็มาถึงก้าวแรกในโลกของ Blender กันจริง ๆ แล้ว ซึ่งผู้สอนเนี่ยเน้นการสร้างความมั่นใจทีละสเต็ปเล็ก ๆ ครับ ผู้สอนรู้ทันทีเลยครับว่าจะมีจุดหนึ่งที่ทำให้คนที่เคยใช้ ZBrush มาก่อนสับสนแน่ ๆ นั่นก็คือเรื่องของแกนในโปรแกรม เขาก็เลยชี้ให้เห็นความแตกต่างนี้ตั้งแต่แรกเลย เป็นการดักปัญหาป้องกันความหงุดหงิดที่จะเกิดขึ้นไว้ก่อนเลยครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่มือใหม่มักจะงงกันมากใน Blender คือเจ้า ทรีดี Cursor นี่แหละครับ แต่ผู้สอนอธิบายมันง่ายมาก โดยเปรียบเทียบว่ามันคือจุดเกิดของวัตถุใหม่ ๆ เป็นคำอธิบายที่สั้นๆ ง่าย ๆ แต่เห็นภาพชัดเจนเลยทำให้เรื่องที่ดูซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในทันที โอเคครับ จากแค่ขยับไปขยับมา ตอนนี้ได้เวลาลงมือปั้นของจริงกันแล้ว เป็นการเปลี่ยนจากการเรียนรู้การควบคุมโปรแกรม ไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองครับ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลยนะครับสำหรับการทำงานใน Blender ก็คือการทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่าง สอง โหมดนี้ ซึ่งผู้สอนก็อธิบายให้เคลียร์เลยว่า Object Mode เนี่ยเอาไว้จัดการวัตถุทั้งก้อน ส่วน Edit Mode คือการลงลึกไปแก้ไขรูปร่างของมัน แล้วพอเข้าใจเรื่องโหมดแล้วใช่ไหมครับ ผู้สอนก็มอบเครื่องมือวิเศษชุดแรกให้เลยทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถเริ่มปั้นรูปทรงพื้นฐานตามจินตนาการของตัวเองได้ทันทีเลยครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำเตือนสำคัญครับ เหมือนเป็นกฎเหล็กที่ช่วยชีวิตมือใหม่เลยก็ว่าได้ คือการย้ำเตือนเรื่องนี้ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยมากๆ และสร้างความหงุดหงิดได้ง่าย ๆ เป็นการใส่ใจในรายละเอียดที่ช่วยให้การเรียนรู้ราบรื่นขึ้นเยอะเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงจุดที่ผมคิดว่าเป็นไคลแม็กซ์ของคลาสนี้เลยค่ะ นั่นก็คือตอนที่ผู้สอนเชื่อมโยงโปรแกรมใหม่ที่เพิ่งเรียน เข้ากับผลงานที่ผู้เรียนเพิ่งทำเสร็จมาหมาดๆ นี่แหละครับ คือโมเมนต์ที่ทุกคนต้องร้องอ๋อออกมาเลย เมื่อผู้เรียนรู้ว่าโจทย์ของวันนี้ คือการสร้างฉากใน Blender ให้กับตัวละครที่ตัวเองเพิ่งปั้นมาอย่างยากลำบากใน ZBrush ตลอด เจ็ด สัปดาห์ที่ผ่านมา ทันใดนั้น การเรียน Blender ก็ไม่ใช่การเรียนโปรแกรมใหม่ แต่มันคือการต่อยอดผลงานของตัวเองให้สมบูรณ์ขึ้น มันมีความหมายขึ้นมาทันที ผู้สอนไม่ได้แค่โยนโจทย์มานะครับ แต่ยังแจกแจงขั้นตอนให้เห็นชัดๆเลย ว่าจะรวมสองโลกเข้าด้วยกันได้ยังไง เป็นการผสมผสานทักษะเก่าจาก ZBrush เข้ากับทักษะใหม่จาก Blender ได้อย่างลงตัว และทำตามได้จริง แล้วไม่ใช่แค่สร้างฉากธรรมดานะครับ แต่ยังสอนเทคนิคที่จะเปลี่ยนงานให้ดูโปรขึ้นมาทันทีเลย ไม่ว่าจะเป็นการใส่สี การสร้างเงาสะท้อน หรือแม้กระทั่งการจัดไฟให้สวยงามทำให้ผู้เรียนสามารถเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว คือมันน่าทึ่งตรงที่ว่าผู้สอนใส่ใจไปถึงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ขนาดนี้เลยครับ อย่างเช่น การสอนให้หมุนฉากหลังไปที่ เก้าสิบ องศาเป๊ะๆ เพื่อให้งานออกมาดูเนี้ยบ ดูเป็นมืออาชีพที่สุด และสุดท้ายก็จบทุกอย่างด้วยคำสั่งที่ง่ายและชัดเจนที่สุดครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลย เป็นการพาทุกคนลงจอดอย่างนิ่มนวล ปิดท้ายสัปดาห์ที่เริ่มต้นด้วยความเหนื่อยล้า แต่จบลงด้วยความสำเร็จและผลงานชิ้นใหม่ที่น่าภาคภูมิใจ เรื่องราวทั้งหมดที่เราไล่เรียงกันมา มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า ระหว่างเครื่องมือที่ทรงพลัง กับวิธีการสอนที่เข้าใจและใส่ใจผู้เรียนอย่างลึกซึ้ง อะไรกันแน่ที่เป็นหัวใจสำคัญ ที่ทำให้การเรียนรู้ที่ยอดเยี่ยมเกิดขึ้นได้จริง ๆ